เดี๋ยวเราจะมาทำการปลุก meta ตัวละครเก่าๆนะครับ ก็เราจะใช้ตัว Memoria อันนี้นะฮะ อีโว แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ตัวละครต่อไปที่ผมจะทำก็คือดันเต้แล้วก็เวอร์จิลนั่นเองอ่าดันเต้เวอร์จิลดันเต้อันหนึ่งนะผมขอเอาตัวออกก่อน นี่ดันเต้นี่นะครับโป้ง เริ่มแรกเดิมที damage อยู่ที่นี่ หนึ่งพันหกร้อย อ่าเราใส่ Memoria ไปนะครับอ่า Memoria ที่ผม อีโว แล้วก็คืออันนี้อ่าเราจะใส่ไปที่ดันเต้โป้งแล้วเราก็จะหา fam นะครับที่ ดูดีหน่อยอ่ะเบิร์บผมเอาอันนี้แล้วกันนะดูแลดูแบบใช้ได้อยู่เราใส่ให้ดันเต้นะครับเราจะมาปั้นดันเต้ให้เป็น meta อีกครั้งหนึ่ง damage เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ยังไม่หมดแค่นั้นเราจะเอาลูเคีย ไปทำการ buff ด้วยนี่ดูเว้ยดูเว้ยนี่พอดันเต้ตีปุ๊บลูเคียออกมาโอ้ยแล้วดันเต้ก็ได้ crit rate เพิ่มอีกโอ้ยมาครับเริ่มดูกันเลยเดี๋ยวผมจะ ปั้นศัตรูออกมาก่อน อ่ะ ศัตรูออกมาผมว่าน่าจะซักแถวแถวตรงนี้ดีกว่า จะได้สว่างหน่อยนี่ดูกัน นี่นะครับสามสิบล้านดันเต้เอาเงินออกมาผมจะวางดันเต้ดันเต้ถูกมากนะเก้าร้อยสามสิบสี่ เอาวางปุ๊บ มาแล้วนี่ นี่คือวางนะครับ damage เจ็ดหมื่น นะ ตอนเป็น Devil Trigger เจ็ดหมื่น นะ อ่าแต่ตอนไม่เป็น Devil Trigger ครับมันจะอยู่ประมาณ อ่า สี่หมื่น รวม buff ลูเคียด้วย อ่าแล้วพอเป็น Devil Trigger นี่ว้าว ก็ ดี พี เอส ประมาณ แปดหมื่น นะครับ แอนิเมชันสองครับ สองแสนหก นะ สี่จุดเจ็ด ระยะประมาณนี้นี่ก็ระยะประมาณเดิมมาแหละนะครับ โอเคแล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน อ่ะเดี๋ยวผมยังไม่คำนวณเดี๋ยวเอ้ยผมคำนวณตรงนี้ก่อนดีกว่ามันติดคีนะมันการันตีคีนะครับก็จะเป็นอยู่ที่อ่ามันจะคูณเท่าไหร่ สองจุดสามหนึ่ง โป้ง นี่นะครับนี่คือเอ่อ damage ใช่ไหมแนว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 อุ้ยแต่สามสิบล้านคือมันไวเหมือนกันนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคำนวณใหม่ อ่ะสองหกเจ็ดสี่สี่สี่อันนี้สี่สี่แล้วกันนะครับแล้วก็คูณตัวของ crit damage ไปนะฮะ สองจุดสามหนึ่ง โป้ง หกแสนนะครับ หกแสน หารด้วย สี่จุดเจ็ด ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณแสนสามนะครับแสนสามเนี่ยนะฮะใช้เงินเท่าไหร่เอง ใช้เงินประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย รวมๆแล้วประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วกันตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ดี พี เอส ประมาณนี้ ต่อมา แอนิเมชันสอง วงประมาณนี้ damage หกแสน ดี พี เอส แบบไม่ cri แสนห้าอ่าแต่ถ้า cri ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเราจะคูณ สองจุดสามหนึ่ง ไปโป้มเฮ้ยอันนี้มันจริงป่ะเนี่ย สี่ สี่ล้านเดี๋ยวนะผมขอผมขอดูมันมันตีไวอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเวอร์เกินไปวะ ถ้าเล่นกับโบลี่อีกเออโอเคคราวนี้เราก็หารด้วย หารด้วยสี่วิ ดี พี เอส ก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น แอนิเมชันลองแอนิเมชันท้ายนะครับ หนึ่งล้านโอ้โห หนึ่งล้านถ้าคิ อ่าแต่ว่าด้วยความที่มันตีช้านะอ่าก็ประมาณ นี่หนึ่งล้านถ้าคินะครับ นี่ นะฮะแล้วก็ระยะเวลาที่มันตีก็คือ หกจุดสาม นะครับหารไป ดี พี เอส ประมาณ สามแสน นะครับน้อง สามแสนเจ็ดหมื่น อัพตันนะครับ อัพตันอันนี้ไม่เป็น Devil Trigger เจ็ดแสนสองหมื่น โอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองดูตอนที่เป็น Devil Trigger อ่ะ Devil Trigger ก็นี่ครับ damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น นะฮะแล้วก็คูณไปนะครับ ตัวที่มันโดนติดคลินะโป้ง หารด้วยอ่า หกจุดสาม นะครับ อ่าประมาณนี้ ก็คือ สี่แสนสามหมื่น แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวของการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยนะครับ damage มันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้นตอนที่มันคลิจริงๆอ่ะมันก็คงไม่คลิแบบเต็มหน่วยหรอกมันก็คือครึ่งๆสรุปผมว่ายังไงดันเต้ก็คือกลับมา meta แน่นอนตัวละประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน คิมันๆนะฮะตัวนี้คิมันๆเลย และแถมมีลูเคียมาอีกการที่ลูเคียมาช่วยมันทำอะไรได้ ก็คือ passive ลูเคียใครที่ดูรีวิวแล้วจะรู้ว่าการโจมตีครั้งต่อไปหลังจากที่มอนเนี่ยมันติดตัว Absolute Zero ตัว crit rate ของ ดันเต้เนี่ยมันก็มันก็จะประมาณ หกสิบ หกสิบ บวกเข้าไป นะฮะก็คือโอกาสที่จะทำ damage และ ดี พี เอส เนี่ยมันจะนิ่งขึ้นนี่คือดันเต้ต่อไปคือ เวอร์จิล ตัวละครที่ผมอวยโคตรๆและเป็น combo ที่ดีมากๆด้วยคุณลองจินตนาการเวอร์จิลโจมตีแต่ว่า passive เวอร์จิลอ่ะคือมันต้องตีตัวละครที่โดน freeze หรือโดนหยุดการเคลื่อนที่แล้ว stack Devil Trigger จะขึ้นการโจมตีต่อเนื่องมันจะเกิดขึ้นแล้วลูเคียเนี่ยเป็นตัวที่ออกมาช่วยตีแล้วติด freeze ทำให้มันเกิด combo ที่แบบว่าเวอร์มากๆอ่ะเดี๋ยวลองดูผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเพิ่งมาเล่นใน stream เนี่ยผมอยากจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเราจะใส่ให้กับเวอร์จิล damage เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่อยดูใหม่ นี่นะ damage เวอร์จิลเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถ้าใส่เมม Memoria ก็ผมเอาที่ดีที่สุดอะเพราะว่าอันนี้คือดีที่สุดของผมละมันไม่มีอะไร <laughs> ดีไปกว่านี้ละเกลือมากผมอะสุ่มไปตั้งเยอะ สามหมื่นสามพันแปดร้อย โอ้โห สองวิสามหมื่น ดี พี เอส หมื่นสี่ โอเคเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน combo นี้จะขนาดไหนนี่คือเดอะเวอร์จิลแล้วนะสองพี่น้องสองพี่น้องนรก ลูกครึ่งสปาร์ตันเอสปาดาดิ ลูกครึ่งสปาร์ตันอะไรวะมันคือเอสปาดาใช้เงินเท่ากับดันเต้เมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันเป็นฝาแฝดกันนะพอวางไปปุ๊บ นี่ ออกมา freeze ใช่ไหมดันเต้ก็อู้ดูดิ อันนี้คือตัวตีต่อเนื่องนะ เนี่ย เนี่ย โอ้โหตีต่อเนื่อง โอ้โห โอ้โห ใครไม่เคยดูนะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะ ไปไปดูได้นะครับ ห้าหมื่น เอสปาด้าพี่ เออ มันคือเอสปาด้าไม่ใช่สปาดัน <laughs> อ่ะห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสองจุดสี่วิ โอ้โห โอเคมา เป็นแอนิเมชันห้า เอ้ยไม่ใช่แอนิเมชันห้าอัปเกรดห้าเป็นแอนิเมชันต่อไป ก็คือ โอ้นี่นี่นี่อุ้ยโคตรเท่เลยนะทำไปเล่นไป อุ้ยเก็บแรงแล้ว เอสยัง มันจะแปลงร่างแล้วทุกคน มันจะแปลงร่างแล้ว จริงๆอะใส่เป็นแฟมตัวเกตจะดีกว่า นี่ แล้วก็จะมีร่างเอ่อ doppelganger ด้วย นี่ ว้าว ว้าว ติดต่อเนื่องเร็ว นี่ อันนี้ไม่ถึงนะ อันนี้ไม่ถึง เดี๋ยวลองลองให้มันถึงก่อน โอ้นี่คือแย่มาก อ่ะ ต่อมาแอนิเมชันนี้ครับ แอนิเมชันที่สาม อุ้ยโอ้โห โอ้โห อันนี้คือผมคำนวณ ดี พี เอส มันยากนะ เพราะว่าตัว มันมี doppelganger สองตัว ผมจะคูณไปเลยแล้วกันว่ามันมีสองตัว แต่มันตีแบบมันตี chain ไปเรื่อยๆเนี่ยดิ ประเด็นคือผมจะนับยังไงดีวะ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย move หนึ่งนะ ก็คือใช้ท่าฟันรัวๆ อุ้ยตายแล้วเหรอ เลือดดังสามสิบกว่าล้านนะ โอ้โห อ่ะผมอัพตันเลยแล้วกัน แปดแสน อันนี้ ดี พี เอส ประมาณแสนกว่า แต่ว่าตัวของเวอร์จิลเนี่ย มันมันตีต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยนะครับ สุดยอด สุดยอด นี่คือสองพี่น้องแล้วกันนะฮะ ดันเต้เวอร์จิล ถ้าคิด้วยก็ผมคิดว่าน่าจะขึ้นประมาณหนึ่งแล้วประมาณล้านแล้วกัน ประมาณนั้นประมาณนั้น เอ้ยสามสิบล้านจบอย่างไว เออ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบเล่นเป็นเป็นคีอะผมว่าไปเล่นดันเต้ เออไปเล่นดันเต้อะง่ายกว่า เพราะว่าเวอร์จิลมันจะต้องมันจะต้องตี แต่มันก็ดีเหมือนกันอะแต่มันโดน nerf ไปแล้วเว้ย เมื่อก่อนคือมันตีแบบ Full เอ อี เรื่อยๆเลย Doppelganger ก็ดี เนี่ย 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 ฟึม Doppelganger เท่าไหร่ ก็แปดแสนเหมือนกัน เพราะว่ามันคือตัวเดียวกัน ผมให้ W นะสำหรับดันเต้เวอร์จิลฝาฝาแฝดนรก สุดยอดมาก ต่อไปตัวอะไรดี